ออลม อ่ะ โอ้โหโดน ดี เค ดัก speed นะฮะ โอ้ม้ามืด อ่ะ มาดูกัน ม้ามืดจะมืดสมคำร่ำลือหรือเปล่า Extra Turn ไปหนึ่งที ชิวขึ้นมา เกาะแตกหมดทั้งหมดสองตัวเลยนะครับโอ้โหเกือบ ออราเคิลลมฮะ เอาออราเคิลลมไม่ตายเลยแม่งติดโต้ โอ้โหออราเคิลลมใส่ rune แบบ อี เอ็กซ์ Counter เหรอเนี่ย อ่ะดูม้าลมม้ามืดกันดีกว่าครับ โอ้ทำอะไรได้ดีอุ้ยชิบหายและ Extra Turn โอเคเราได้แทรกนะฮะ โอเควางระเบิด Extra Turn ได้ โอเคเอามันตายไม่ตายอะไรวะ ม้ามืดถึกมากโอ้ Extra Turn อีกชิบหายละ อ้าวเราก็ไม่ตายเหมือนกัน นี่ตรูดูมายากลแปลงร่างม้าอยู่เหรอวะเนี่ย